รอยแยกของขา สี่สิบห้าองศาขึ้นไปครับ ขยับตัวลงมา แล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยไปวางที่ รอยต่อที่เอานิ้วโป้งไว้ตะกี้ ที่วางแล้วก็นิ้วคู่คว่ำมือมันก็ วางลงไปปุ๊บนะมันก็จะเจอบุ๋มก้นพอดีแค่บุ๋มก้น หรือลากจิ้มก็อันนี้มดลูกเข้าอูดีเนาะอันนี้จีกระตวงละไงก็แต่สองอันเนี้ย ยากขนาดเออมันก็ น่วงเน้น นี่
อันนี้โซนเข้าไหน
อันนี้ก็เข้าข้อต่อสะโพกเข้าต่อ
กระบังลม
สลักเพชรนี่แหละสะโพกสลักเพชรแล้วก็ เข้ามดลูก
เข้ามดลูก
เป็นผู้หญิงเข้าท้องมาเข้ามดลูก แล้วก็ต่อมาที่มันจะต้องลงที่ไหน ลงสู่สัญญาณเนี่ยของขาด้านใน คนนี้มันเข้าท้องมันก็ลงตัวแต่เฮ้ยเมื่อคนหูว่าจุดเนี่ยแน่นอนเลย มันจะต้องเข้าข้อต่อนี้แล้วก็ไปที่มดลูกก่อน ส่วนอื่นก็ว่ากันไปรักษาอย่างไร อ่าโน้มไปละอ่า นะ น่วงเน้นนิ่งลงไป เข้าท้องน้อยเข้ามดลูก แล้วก็คลายกล้ามเนื้อขาลงไป อ่าถ้านิ้วก้อยจนขอบขาพับหยุดเลย แล้วก็ตั้งตะกี้เอาคว่ำนิ้วลงนี่มันก็ เพื่อเอานิ้วชี้ขึ้นด้านบนเลย ถ้าหาไปเจอก็ลองเอามือ เกี่ยพอเล็กน้อย เพราะมันจะมีเอ็นอยู่พื้นนี่เนาะ มือเนี่ยที่วางอยู่เนี่ยจะต้องอยู่เหนือเอ็น กด จะฮ้อนเข้าสะบ้าเข่าใส่ก่อน
ไปค่ะ
อ่า ถ้าบางคนกดตรงนี้บัดเจอเนาะอาจจะขยับ ถอยลงมาใกล้หน่อยก็ได้ ไปอยู่นี้ อันนี้ก็จะโวยกว่า แล้วแต่
โอเคเลยชนะไปเลย
อ่าอันนี้ได้ก่อน
ค่ะ
อ่า ถ้าเพราะด้วยสรีระของหมอเหมือนกันอะมือใหญ่มือน้อยไปก่อนถ้าสมมติมือใหญ่อะมันอาจจะอยู่บนเพมันก็ไกลเกินไปที่มันจะส่งไป เนาะ ขอให้ห่างอย่างน้อยห่างประมาณสี่นิ้วมือ วางเลยอีกก็ได้ ถ้าสมมติอันนี้ตึกเลยเนาะครับก็ขยับเพื่อที่จะเอานิ้วไว้แทน พื้นนิ้วชี้เขาเนี่ย แต่อย่างอาจารย์นี่ที่เลยแม่งก็ ถ้าบางคนมันแน่ใจกลัวมันมาถูกก็ เอานิ้วโป้งไปวางไว้พื้นนิ้วชี้ของเรา มันก็จะเข้าข้อต่อหัวเข่าเข้าสะบ้าเข่า สัญญาณห้าของมันลวดนี้เลย เนี่ย
ถูขนแข็ง
ตรงเนี้ย น่องโตที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหม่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 
หรือว่ากลาง
ถูขนแข็ง
เนี่ยน่องโตที่สุด
น้องโตสุด
อุตส่าห์ปิดบังมานาน
อ่าตรงเนี้ยมันใช่ว่ากึ่งกลางน่องโตนี่นะเนี่ยปลายน่องก่อนที่มันจะเลี้ยวลงมาเนี่ย
เอาตรงที่ชิ้นมันใหญ่สุดนั่นน่ะกว้างสุดนั่นน่ะ
อ่าเนี่ย อ่า
อ๋อ
วางนิ้วคู่หงายมือเลย
อ๋อ
เส้นสอง แนวตะตุ่มนี่แหละที่เขานวด เนี่ยคือสัญญาณห้าของขาด้านนอก โน้มไป ตรงนี้มันก็จะลง หลังเท้า
เขาไปอ่านหนังสือ ก็กระดูน ก็เตอร์คงเข้าใจที่ว่าเขาเอากลางนี่เลยอ่ะ
อันนี้คือ เป็นอะไรอย่างเงี้ย เส้น ของเฉลยศักดิ์
คนในการคนมาอ่านหนังสือถ้ามันตีกันน่ะ
อ่าเวลาคนมันจะต้องแนวตาตุ่ม